เรื่อง
นี่แบบนี้บ้านห่างคิดหอดหลานไส้ก็กล้าบอก
เสน่หานางทาสนะครับเป็นหมอลำที่หัวหน้าบอยเอามาลำตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงเด้อพี่น้อง
ออกมาตาปากกาสิเรื่องเราสู่ฟังฉากนี้น้ำภาพพี่น้องพบกับ
นะครับ 3 มือนี่ก็สิลำเรื่องเก่าก่อนนะครับหลังจากวันที่ 3ก็จะเป็นการลำ
แม่น้องจอมใจพร้อมด้วยหัวหนูแก่ให้กันครับ
ในส่วนของ
หลายปีมารับใส
กติกาเมียน้อยคือเก่านะครับ
ละชายใหญ่องค์บอินได้หากินนำทำนาย เบิ่งแต่ดวงพอปานนั้น ฐานะมันบ่ดีขึ้นลูกสาวโตเป็นไพ่เพลิน โอ้ยมันลำบากเหลือเกิน ไปเป็นเมียผู้น้อยก็เลยดอยกว่าเขา หลานไส้เฮาก็ใหญ่แล้ว ยังบ่เปิดเป็นทางการตากับหลานเห็นกันได้แต่มองบ่ห่างกัน หลายปีมาปิดบังไว้ ย้อนลูกสาวคือนางฟ้า มันขอไปบ่ให้ป้า อยากกอดหลานใช้ตา แต่ปัญหายังบ่แล้ว มันเป็นแปว อยู่บ่เศร้า นี่นะ เขาดอกเอ้ย เดี๋ยวนี้หลานชายชินราชเฮาใหญ่เป็นบ่าวโดยได้เท่า เบิ่งไปแล้วมาก่อนคือไปขี่หอดหลานแท้
เอาหน้าเท่านี้ส่วนว่าข่อยก็คิดอยู่คือกัน แต่ว่าข้อสำคัญน่ะต้องปิดเป็นความลับเพื่อศักดิ์ศรีของหลานไว้
นี่ล่ะเอาของไปอีนางไฟมันห้ามไป
แม่นและอีกอย่างหนึ่ง แม่มันน่ะก็แฮงเป็นเมียน้อยถ้ารู้นี่ข่อยย่านหลานเฮานั่นน่ะ
รับบ่ได้เท่า
แม่นเท่า
เพราะว่าความทุกข์ความยากของเฮาข่อยฮู้อยู่ เฮา ไป
เจ้าพากันเว้า แม่นเจ้าพากันเว้าหยัง มาคือคนมีปัญหาแท้ไฟน่ะมาหาพ่อกับแม่มื้อนี้หวังว่าสิมาปรึกษา ไฟละกุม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 
อ้าว กลุ่มหยังล่ะไฟเอ้ย แล้วหลานชายแม่น่ะบ่มานำติล่ะพ่อกับแม่คิดฮอดจะมันอยากกอดอยากบาดเนาะเฒ่านี้อยากกอดหลาน
ไฟบ่ให้มาดอกแม่ นี่ ไฟกับหนีลูกมากคือกัน เดี๋ยวความลับมันสิแตก
เป็นกลุ่มเรื่องไหน กลุ่มเรื่องไหนเราต้อง
พระลงหลวงอีกบ่นั้นบ่สะอา
ล้างค่ะพี่น้อง
สิพาเจ้านั้นมวนเพลิน นอ พี่น้องเอ้ยบทแสดงความเข้มข้น สนใจเรียนค่อยติดตามแฟนผู้ฟังมาถามค่อยพบบอลแสดงไปเรื่อยกล่าวถึงองค์ราชาเจ้า
หลังใส่ชุดค่ะพี่น้อง
พญาบดินทร์ต่อพร้อมทั้งเมียงี่เง่า ออกมาบอกต่อนิทาน เดินเข้ามาเวลาคอยนี่ทักดีพวกเจ้าเล็ง เสียงบทก่อนฮอนบอลเสียงบทก่อนฮอนบันประชันแต้มนักแสดง ปาดเมธีผู้แจง ได้เขียนแต่งอักขระ
มันกลับมาไป
เสียงบทก่อนฮอนบัน
เออกลับ
เด้ง
เสียง
มาแล้ว
กลับมาไปโอ๊ยกระเด้งกลับมาแล้วสวัสดีพี่น้อง
บทก่อนฮอนบัน เดินเข้ามาเวลาคอยนี่ท่านดีพวกเจ้าเล็ง
บอนนพาเลาะครับพี่น้อง
เสียงบทก่อนบอนบันประชันแต้ม
อันนี้คือการเตรียมพร้อมนะครับในการ
นักแสดง
on tour หมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 10อันนี้คือร่างใส่อุปกรณ์ของน้องๆนะครับ
ปาดเมธีผู้แจง ได้เขียนแต่งอักขระบรรจงเขียนปลายปากกาจากภูมิปัญญา
ครู พ่นสีเพื่อให้เห็นเครื่องหมายนะครับเพราะน้องๆแต่ละคนก็จะมี
ทาน ก้าวถึงองค์คุณเจ้าพญาเมืองกงสินต่อ
หมายเลขประจำตัวของเจ้าของนะครับนี่กำลังเตรียมพร้อมนะครับ
องค์บดินทร์ผู้เป็นพ่อ
หมอลำกำลังซ้อมนะครับอยู่ใน
ทรงยุพิ
โดมบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับอันนี้
ทรงยุพินมิเงา เทวีเจ้าออกว่างการ
เป็นล้ำเรื่องตั้งแต่ปีแรกนะครับที่ตั้งวงเสน่หานางทาสนี่แหละ
เวลานั้นพันเยิ น หลายสัว
นะครับ
พระชันษา
หมอลำใจเกินร้อย
ไว้ชลามาถึงแก่กายลงแล้ว
หัวหน้าบอย เอาหยิบยกขึ้นมาล่ำให้ได้ฟังใหม่ นะครับมา
บอกมีแนวหยุดยังสังขารคนบ่คงไทย
รีมิกใหม่นะครับใส่ ทำนองใส่ ความสนุกสนานนะครับ
ครบกำหนดพอดี
ปีนี้ล้ำสองเรื่องครับพี่น้องนะครับเสน่หานางทาสแล้วก็กติกาแม่น้อยกติกาแม่น้อยนะครับ
60 ปี มาฮอดแล้ว ในวันนี้
ก็จะเป็
นั่นแน่นอน
นก่อนล่ำใหม่นะครับส่วนเสน่หานางทาสก็คือ เป็นบทก่อนเก่าตั้งแต่ตั้งวงปีแรกนะครับมาให้ได้เบิ่งตอนนี้ทั้งบ้านพักกำลังเฮ็ดนะครับ
ผู้ฟัง หลายชั้นสาผ่านล่วงลำกายกะแก่ตามเวลา
สวัสดีบอนน
มี
เพจของบอนนถือล็อก
บุตรดามีโอรสจนใหญ่มาก
บ่แม่นถือล็อกหรอกพี่น้องมัน
แมวสองเท่ากระจน
เข้ารหัส
แมวสองเท่ากระจนเท่าลูกหลานเอิญปูยา
Facebook บ่ได้นะครับแบงก์กาโมนะเข้าบ่ได้ นะครับ
เมื่อนี้ครบรอบมา 60 ปีวันเกิดแล้วเมียแก้วว่าจังได
บอนนก็เลย เฮ็ดใหม่สมัครเฟซแล้วก็ เพจทั่วใหม่อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ
ครบรอบวันเกิดปีพอดีชมยุพิน
เสด็จพี่บ่ต้องคิดอย่างหลายดอกเพคะ
ทัวร์หมอลำใจเกินร้อย 111นะครับอันนี้เพจใหม่ล่าสุดของบอนน
ได้ครอบครองกรุงศรีนครมาจนถึงวันนี้
นะครับผู้ที่เบิ้งคลิปเบิ้งไล่โยก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับหมอลำจะ
ก็ถือว่าดีแล้ว เมื่อนี้ลูกๆของพวกเขาและเสนาอำมาตย์ก็คงสิขึ้นเฝ้าเพื่อถวายพระพร
ทัวร์หมอลำใจเกินร้อย
ให้เสด็จพี่เหมือนทุกปีที่เคยทำมา
111 นะครับ เพจเก่ามันเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับน่าจะล้อมันปลดล็อกหมดละ เพราะ เฟซของแบงก์กาม